อ่าโอเคนะครับ ให้เราไปเลือกนะครับอ่าโปรไฟล์นะครับ ตอนนี้เราได้ได้ได้อ่าได้ sample line กับ alignment เส้นสีเขียวนี้แล้วเนาะอ่าเราไปเลือกที่โปรไฟล์นะครับ คลิกที่ create surface profile นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกอ่าหลังจากนั้นเราจะเจอ surface ที่หนึ่ง surface ที่หนึ่ง ก็คือเส้นชั้นความสูงที่เราได้สร้างไว้แล้วตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ อาจารย์ก็ทำการเป็นไง add เข้าไปนะครับ จาก surface ที่หนึ่งเนี่ยทำการ add เข้าไปนะครับอ่าพอทำการ add เข้าไปแล้วอาจารย์ก็มาคลิกที่ draw in profile view นะครับอ่าด้านข้าง มันก็จะให้เราเซตค่าต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเลือก alignment ที่หนึ่งนะครับ อาจารย์เคยบอกว่าตรง alignment เนี่ยคือเป็น center line ของถนนใช่ไหมครับ เปลี่ยนเส้นสีขาวให้เป็นเส้นสีอะไร อ่า สีเขียวนะครับ อ่า มันก็จะถามให้เราให้เราเซตอ่า profile view name ที่เท่าไหร่ อันนี้มันเคย มันเคยอาจารย์เคยทำไว้แล้ว มันก็จะขึ้นตัวเลขให้เราไปเซตเป็นเลข เลขตาม ถ้าจะให้เราเราดูง่ายนะครับ ให้เซตโปรไฟล์กับ alignment เนี่ยเป็นอันเดียวกัน ก็คือตอนนี้มันเป็นเลขอะไรครับหนึ่งอ่า อาจารย์ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็คลิกโอเคไปนะครับ อ่ากด next ไปเรื่อยๆ อาจารย์ก็เลือก auto เลยนะครับ station มันก็จะ auto ให้เลยนะครับของอาจารย์เนี่ยก็คือ start ตั้งแต่ศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ไปจนถึงสองบวกเก้า สอง เจ็ด นะครับ อันนี้มันคำนวณมาให้เราแล้วนะครับ อาจารย์ก็กด next นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ากด next ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไป create นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ให้มันเลือกให้อัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วก็มันก็จะเป็นเครื่องหมายบวก เราก็ไปคลิกช่องว่างๆเลยนะครับ อ่า หาช่องว่างคลิกวางนะครับ ตารางลงไปอาจารย์คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ มันจะขึ้นตารางมาให้ เห็นไหมแถบนี้ ซึ่งในแถบนี้จะมีเส้น เส้นสีแดงๆเนี่ย อาจารย์เอาเมาส์ไปจิ้มเนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาเนี่ย เส้นสีแดงๆก็คือโปรไฟล์พวกเราเคยพอดมือใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเป็นไงครับ มาพอดมือ ต้องมาพอดมือไหม ไม่ต้องแล้วนะครับ มันก็จะบอกให้เราเลยนะครับว่า อ๋อ ที่ station เนี่ยศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์เนี่ย มีค่าระดับที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สอง ใช่ไหม ที่ sta อ๋อ อันนี้อาจารย์เลือก station ทีละ ทีละเท่าไหร่นี่ ทีละ ยี่สิบ ถูกไหมอ่า ถ้าอาจารย์ต้องการแก้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปแก้นิดนึงนะครับ โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ edit edit อ่า profile property นะครับ อ่า เข้าไปแก้มันนิดนึงนะครับ อ่า คลิกที่โปรไฟล์นะครับ เอาไม่ขึ้นนะ อ๋อ นี่นะครับ โทษที โทษที Profile View Property นะครับ อ่า พอ พอมาที่ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีให้เรา ให้เรา อ่า เลือกนะครับ หลายๆ อันเลยนะครับ อ่า คราวนี้พวกเรามา มาดูตรงแบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ อาจารย์ อาจารย์คลิกใหม่นะ Edit Profile View อ่า โอเคนะครับ ไปที่ Profile View แล้วก็ อ่า Edit Profile View นะครับ นักเรียนนะครับ Edit Profile View นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Interval นะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้เป็น ยี่สิบห้า อ่า มันจะได้เท่ากันเนาะ แล้วก็คลิกโอเคไป อ่า มาแล้วนะครับ ห่างทีละยี่สิบห้ายัง เดี๋ยวอาจารย์คลิกให้ดูนะครับ อ่า ในวิดีโอจะเห็น อ่า เป็นไงครับ ห่างทีละยี่สิบห้าไหม อ่า ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า คราวนี้เส้น อ่า เส้นสีแดงเนี่ยก็คือเส้นโปรไฟล์นะครับ เส้นโปรไฟล์ เดี๋ยวเอาเมาส์ไปจิ้มนะครับ อ่า โอเค แสงมันอาจจะน้อยนิดนึงแบบนี้ก็จะเห็นนะครับ อ่า โอเค ก็จะเห็นเป็นเส้น อ่า ความสูงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สามกิโลใช่ไหมครับ เส้นนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็จะทำการออกแบบนะครับ เกรด อีเล นะครับ เกรด อีเล ปกติเนี่ย เราก็จะเป็นไงครับ ลากเส้น แล้วก็คำนวณว่าเส้นนี้มันมีค่าเกรด elevation เท่าไหร่นะครับ เพราะอันนี้อาจารย์จะไม่ลงรายละเอียดว่า การคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เกรด อี เล เพราะว่าพวกเราเรียนไปแล้วในรายวิชาเขียนแบบสำรวจ ใช่ไหมครับ เขียนแบบสำรวจเนี่ยมันจะมันจะได้คำนวณค่า elevation อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์จะใช้คำสั่งไปที่ home นะครับ แล้วก็ profile นะครับ แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับอ่าอันแรกก็คือเอา surface profile มา เลือกอันที่สองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคลิก profile view นะครับ อ่าแล้วก็คลิกอ่าหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นให้นะครับ อ่าคลิกตารางเลยก็ได้ครับ คลิกตารางเลยอ่าเอาใหม่นะครับ Profile นะครับ Create นะครับ คลิกตารางเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เหมือนกันนะครับ อ่าเสร็จปั๊บเราก็ไปดูว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันเริ่มนับจากอะไรอาจารย์เคยบอกว่าถ้า alignment หนึ่ง ตรงนี้ก็ควรจะเริ่มจาก หนึ่ง อันนี้อาจารย์ทำไปแล้วนะครับ ห้องที่แล้วมันก็เลยเป็นสองนะครับ อาจารย์คลิกโอเคแล้วก็ อ่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราสังเกตมันจะมีคำสั่งอ่า profile layout tool ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เราคลิกเลือกเป็น draw tangent with curve นะครับ เลือกอันที่สองนะครับ แล้วก็ไปคลิกลากเส้น อ่าเราจะออกแบบถนนของเราเป็นยังไงนะครับ เราก็ลากไปเลยนะครับ อาจารย์ลากยาวเลยได้ไหม อาจารย์ขอลากยาวเลยนะครับอ่ายกตัวอย่างเนาะ อ่าถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าพอคลิกเสร็จปั๊บเราก็กด enter ไปนะครับอ่ามันก็จะขึ้นให้นะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้เลยนะครับว่า elevation อ่า break station สุดท้ายเนี่ยที่กิโลเมตรที่สองนะครับ พวกเรามองในนี้จะมองไม่เห็นแต่ว่าในวิดีโอมองเห็นนะครับ ตรงนี้มีค่า grade elevation เท่ากับนะครับ ซูมเข้าไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับ grade elevation สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ชันไหม อ่าก็ค่อนข้างชัน เราไปไปแก้นะครับ ให้เหลือสัก อ่า ยี่สิบแล้วกันนะครับอ่าคลิกตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวติ๊กออกก่อนนะครับ คลิกคำสั่งด้านข้าง Profile Grid View เนี่ยนะครับ อ่าคลิกหนึ่งครั้งปั๊บแล้วมันก็จะขึ้นให้ อาจารย์ก็แก้แก้เลยนะครับ พิมพ์ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ เดี๋ยวมันจะแก้ให้ทั้งสองอันเลยนะครับ Grade in Grade out เลยนะครับอ่า แล้วก็ติ๊กออกไปนะครับ ไหนเข้าไปดูซิอ่าแก้แล้วนะครับ เส้นพวกนี้ก็จะแก้ใหม่นะครับ แก้ใหม่ ค่อนข้างขุดออกเยอะอยู่พอสมควรนะ อาจารย์ว่า อาจารย์เพื่อให้มันมีดินตัดดินถม อาจารย์อาจารย์ขอเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์อาจารย์เอาอันนี้แล้วกัน เพราะระยะทางมัน มันไกลอยู่นะ พอได้ Profile View นะครับ Profile View มันก็จะเริ่มต้นมีค่า elevation ที่ตัวแรกนะครับ มีค่า มีค่า percent grade นะครับ มีค่า percent grade สามสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ แล้วก็มีค่าอันสุดท้าย อันนี้คือเสร็จแล้วได้ค่า grade elevation แล้ว ต่อไปเราจะสร้างถนนตามระดับไหน เส้นสีแดงหรือเส้นสี ฟ้าครับ เวลาเราสร้างถนน อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างถนนเนี่ยเราจะสร้างตามเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีแดงคืออะไรครับเส้นสีแดงคือ
คือสภาพพื้นจริง
อ่าคือคือเขาเรียกว่าดินเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าเส้นสีฟ้าคือเส้นที่เราจะอันเนี้ยนะครับ อ้าวเนี่ย เส้นนี้คือเส้นดินเดิม สภาพภูมิประเทศในที่สุดมันจะถูกเกรดออกถูกไหมครับ แต่เส้นสีฟ้าเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นระดับถนนที่เรากำลังจะทำการสร้าง นะครับ โอเคคราวนี้มันจะมีการออกแบบถนนนะครับอาจารย์จะ ให้ทำไปเลยได้ไหม คือถ้าเราแบ่งซอยเป็นย่อยๆย่อยๆเราจะรู้สึกว่างานเราเยอะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าบ่น เราจะรวบไปเลยให้มันเป็นงานเดียวดีไหมครับเพราะว่าบางคนก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียว ต่อไปเราจะทำการออกแบบถนนนะครับอ่าออกแบบร่องน้ำแล้วกันออกแบบร่องน้ำถนนนะครับโดยการใช้คำสั่ง assembly นะครับ ตอนนี้รูปแบบถนนเรามียัง ยังไม่มีเลยเรามีแต่ center line เป็นเส้นตรงไปอย่างเดียวเราก็จะมาออกแบบ assembly นะครับคือตัวนี้นะครับคำสั่ง assembly ตัวนี้ นะครับ อ่าคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ create assembly นะครับ create ไป อ่าเหมือนกันถ้า assemb ถ้า alignment ไหนก็ assembly นั้นแต่ปกติถนนถ้าเราสร้างเนี่ยมันจะเอาไปใช้ได้ ทั้งหมดถ้ามันเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมครับ อ่าอาจารย์ก็เข้าไปดูซิอ๋ออาจารย์ก็เริ่มเลขสองอาจารย์ก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็คลิกโอเคไปนะครับแล้วก็หาที่ที่วางตรงไหนก็ได้นะครับเป็นถนนปุ๊บเนี่ยวางอาจารย์ระวางไปแล้วเล็กๆนี่นะครับ นี่นะครับเอาพวกเรามาปรับสีอันนี้เองได้นะครับถ้ามองไม่เห็นนะแต่ในวิดีโออ่ะมันจะ มันจะ อาจารย์ว่ามันจะมันมองเห็นไหมของพวกเรา อ่าโอเคนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ พอได้พอได้ตัว center line ถนนมาเสร็จปั๊บนะครับให้เราไปเลือกคำสั่งนี้นะครับ to to palette นะครับ to palette นะครับ palette อ่าคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะมีแบบถนนให้เราเยอะมากเลย นี่นะเราเราทำแบบ basic ทำแบบเพื่อรู้นะครับ ให้เราใช้ basic lane นะครับ basic lane ก่อนนะครับ basic lane อ่ามันก็จะให้เราเลือกนะครับเรามาดูที่ advanced ตัวนี้นะครับด้านล่าง นะครับ มันก็จะถามว่านะครับนี่ตัวนี้นะครับ อ่าความกว้างนะครับความกว้างของ ความกว้างของถนนเนี่ยตอนนี้มันเป็นสามเมตร อ่าสามเมตรของเราจะออกแบบไว้กี่เมตรเมื่อกี้เราทำ profile cross section ไว้กี่เมตรนะจำได้ไหม ออกมาข้างละเท่าไหร่ ออกมาข้างละยี่สิบเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์เอาสักสิบเมตรได้ไหม สิบ เมตรนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ ขวามือออกมา สิบ เมตรนะครับ อาจารย์ก็คลิก ขวามืออาจารย์ก็มาคลิกตรงนี้ด้านขวามือนะครับ ขวามือทางนี้ ปึ๊บ เป็นไง มีอะไรยื่นออกมาไหมครับ เป็นถนนยื่นออกมาทางขวาละ เป็น slope เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติเขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่า toe slope ใช่ไหมครับ เป็น slope บนถนนมันจะเป็นเหมือนกับหลังเต่า ถ้าเราไปสังเกตตรง center line เนี่ย มันจะสูงกว่าด้านข้างนะครับ ต่อไปด้านซ้ายครับ ด้านซ้าย สิบ เมตรเหมือนกัน เอามาคลิกนะครับ อ่า ได้แล้วถนนนะครับ มี center line นะครับ ตรงกลาง ต่อไปถนนมันไม่ได้มีเป็นแค่ถนน เขาเรียกว่ามันจะมีอะไรอีกครับ toe slope แล้วก็ อะไร side slope ใช่ไหมครับ slope ด้านข้าง ใช่ไหมครับ เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม อ่ะอย่าพูดให้อาจารย์ตกใจนะครับ เราต้องเคยได้ยินคำนี้แน่นอนนะ side slope ก็อยู่ด้านล่างนี่ครับ basic side slope นี่แหละ cut นี่แหละ อ่าอาจารย์คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็มาเลือกเลยนะครับ อ่ามาเลือกเลยนะครับ ตรงนี้ด้านซ้าย ด้านซ้ายอาจารย์อาจารย์ อ่าไม่แก้ไขอะไรแล้วนะครับ อาจารย์จะใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ใช้ตามที่เขาออกแบบมาให้เนี่ยนะครับ back slope หนึ่งจุดสอง ใช้ตามนี้เลย ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายมือเราก็มาเลือกด้านซ้ายมือนะครับ อ่า ด้านซ้ายมือปุ๊บมันจะโผล่มา side slope เนี่ยถ้ามันเป็นการถมมันจะเป็นเป็นลักษณะ เป็นลักษณะอ่ามาใช้ตัวเส้นนี้นะครับ เห็นไหม fill slope ถ้าเป็นการตัดเนี่ยมันก็จะมาใช้เส้นนี้ เพราะฉะนั้นมันจะมีสองเส้น ถูกไหมครับ เวลาถนนถ้ามันผ่านภูเขาเนี่ย อ่าโอเค ถ้ามันผ่านภูเขามันก็เป็นไงครับ มันก็ต้องตัด ตัดตรงภูเขาออกถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นเหมือนกับที่มันราบลุ่มเราก็ต้องเป็นไงครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นถนนมันก็จะถูกยกสูงขึ้นมา ก็คือเป็นการ fill เข้าไปถมถนนเข้าไป ต่อไปด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือ อ่าอาจารย์ก็คลิกนะครับ เปลี่ยนด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็คลิก อ่า ตอนนี้อาจารย์ได้ได้ assembly แล้วนะครับ เป็นถนนออกมานะครับ ปึ๊บ เป็นถนน มันจะก็ทั้งหงายทั้งคว่ำนั่นแหละนะครับ อ่าอาจารย์ก็คลิกออกไปเลยนะครับ อ่า คลิกออกไปนะครับ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างอ่าแนวร่องน้ำอันสุดท้ายแล้วนะครับ แนวร่องน้ำเราก็จะใช้ corridor นะครับ ไปที่ create simple corridor เนี่ยนะครับปั๊บอ่าเราก็ไปเปลี่ยนอ่าตั้งชื่อมันก็จะควรจะเป็น corridor หนึ่งใช่ไหมครับ จริงๆมันก็จะรันให้เรื่อยๆนะถ้าเราออกแบบไปเรื่อยๆ ฮะ อ๋อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีวิดีโอนะครับนักเรียน อันแรกเนี่ยมันให้เราไปเลือก alignment ว่าเราจะขุดตรงไหน จะขุดหรือจะถมตรงไหนไปเลือก alignment ถ้าอาจารย์พูดถึง alignment มันก็ เราพยายามอ่านภาษาอังกฤษด้านล่างนะครับแล้วอาจารย์ก็มาเลือกเส้นสีเขียว เราสังเกตรายละเอียดข้างในนี้นะครับ มันมีแต่เส้นสีเขียวกับไอตัวที่เราแบ่งไว้ จริงๆ อันนี้เรามาสร้างทีหลังก็ได้นะครับ เราใช้แต่เส้นสีเขียวอาจารย์คลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นมันก็บอกว่านะครับให้ไปเลือกโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์เราสร้างไว้แล้วนี่นะครับ เส้นสีน้ำเงินนี่นะครับ คือตัวที่เราจะสร้าง หลังจากนั้นให้เราไปเลือก assembly ที่เราจะเอาถนนไปวางนะครับ ก็คืออันนี้คลิกสามครั้งนะครับอ่าครั้งที่สามคลิกอันนี้ปั๊บอ่ามันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับ Corridor หนึ่งนะครับ คุณต้องการที่จะสร้างบน Surface อะไร มันก็ถามนะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือก Surface หนึ่งโอเคนะครับอ่าหลังจากนั้นก็คลิกโอเคไปเลยนะครับ ตรงนี้อ่านี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือว่าเส้นของอาจารย์มันเลย contour ไปนิดนึงนะครับ slope มันไปไม่ถึงอาจารย์ติ๊กออกเลยนะครับอ่ากลับไปดูที่กลับไปดูที่ถนนของเราเจออะไรครับ มีอะไรเกิดขึ้น มีเส้นสีเขียวๆเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็คือถนนที่เราเอาเข้าไปวางไว้ในแบบของเรานะครับอาอาจารย์ลองดูดูอ่าโปรไฟล์ที่ลองดู Object View อาจารย์คลิกที่ตัวอ่าตัวถนนนะครับ แล้วก็ไปที่ Object Viewer นะครับ เนี่ยถนนอาจารย์นะครับ เอาแล้วมันมันหักไปอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวดูดูใหม่อีกทีนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราสร้าง Surface ก่อนแล้วค่อยไปดู Viewer แล้วกันนะครับ สร้าง Surface ก่อนแล้วแล้วค่อยไปดู Viewer นะครับ ต่อไปเราก็จะไปสร้าง Surface อ่าโดยการไปที่ Home นะครับ Corridor แล้วก็อ่าเดี๋ยวนะอ่าคลิกที่เส้นนะครับ คลิกที่เส้นแล้วก็มา Corridor Surface นะครับอ่าตอนนี้มันยังไม่มีอาจารย์ก็คลิกเลือกเข้ามานะครับ เลือกอันแรก Create Corridor นะครับ Create Corridor อ่าเลือกแบบ Top แล้วก็ Add เข้ามานะครับ แล้วก็ Apply โอเคนะครับอ่าโอเคมันมี Surface แล้วเมื่อกี้ยังไม่มีนะครับ มันก็เลยแปลกๆนิดนึง อ่ะเข้าไปดู อ่านี่นะครับนักเรียนมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นแนวถนนเนี้ยเนี่ยให้เราให้เราเห็นนะครับ อ่าเป็นแนวถนนอาจารย์ออกก่อนแล้วกัน ก็จะมี surface โผล่มานะครับ อ่าโอเคงานนี้ก็จะมีเท่านี้ <laughs> มีรูปถนนขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับรูปถนนตรงนี้ขึ้นมานะ ได้ถนนมาแล้ว อาจารย์ลองครอบตรงนี้สิ อ๋อเห็นอยู่นะครับนักเรียนนี่ไง เนี่ยครับก็จะเป็นเป็นภาพ สาม ดี แบบนี้นะ โอเคประมาณนี้วิดีโอนี้ยี่สิบนาทีนะครับประมาณประมาณนี้